น้ำท่วมฉกฉวยนครศรีธรรมราช วิกฤตที่ไม่ใช่เรื่องของธรรมชาติเพียงอย่างเดียว ฝนตกหนักตลอดคืนกลายเป็นภัยพิบัติใหญ่สำหรับจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อน้ำท่วมทะลักท่วมไถ่ขัดขวางชีวิตประจำวันของประชาชน โดยเฉพาะในอำเภอสิชลและอำเภอไชยาที่ได้รับผลกระทบรุนแรงที่สุดแต่ที่น่าสนใจคือน้ำท่วมครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงจากฝนตกหนักเท่านั้น แต่อาจมีปัจจัยอื่นๆที่ส่งผลต่อความรุนแรงของสถานการณ์ด้วยมาพูดถึงรายละเอียดกันเลย ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลายพื้นที่ในอำเภอสิชลถูกน้ำท่วมยึดครองอย่างรุนแรงสถานการณ์ยุยุระหลังจากฝนตกต่อเนื่อง ตั้งแต่คืนวานทำให้น้ำทะเลหนุนเข้ามาเพิ่มความรุนแรงถนนสายหลัก สี่ร้อยหนึ่ง นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานีบริเวณหน้าทะเลใจคอนกรีตหน้าร้านโกโตนนอกตำบลสิชลถูกน้ำท่วมล้นเป็นอย่างมาก แม้ว่าเช้าวันนี้น้ำจะลดลงบ้าง แต่สถานการณ์ยังคงตึงเครียดเพราะฝนยังคงตกต่อเนื่องทำให้ชาวบ้านกังวลว่าน้ำอาจจะทะลักเข้ามาอีกครั้งน่าสนใจอย่างหนึ่งคือทำไมพื้นที่เหล่านี้จึงได้รับผลกระทบรุนแรงมากกว่าที่อื่น อาจจะมีปัจจัยเกี่ยวกับระบบการระบายน้ำที่ไม่เพียงพอหรือไม่ อย่างไรก็ตามสถานการณ์ในอำเภอไชยาไม่น่าสบายใจน้อยกว่าเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีน้ำท่วมยังคงอยู่ในระดับที่น่ากังวลบางจุดน้ำเริ่มลดลงแต่บางจุดกลับมีน้ำเพิ่มสูงขึ้นอีกเช่นบริเวณตลาดไชยาระดับน้ำอยู่ที่ หกสิบ เซนติเมตร ทำให้รถยนต์ขนาดเล็กไม่สามารถผ่านไปได้แต่สิ่งที่น่าสนใจคือวัดพระบรมธาตุชัยชาหมู่หนึ่ง ตำบลเวียงน้ำท่วมเริ่มลดลงและสถานการณ์กลับมาเป็นปกติ ทำให้เกิดคำถามว่าทำไมวัดจึงสามารถรับมือกับน้ำท่วมได้ดีกว่าที่อื่น นอกจากนี้สถานการณ์น้ำท่วมยังคงส่งผลกระทบต่อสถานที่ราชการเช่นเรือนจำอำเภอไชยาแม้ว่าปริมาณน้ำจะลดลงจากเมื่อวานแต่ยังต้องใช้เครื่องสูบน้ำอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นสัญญาณที่ชี้ว่าระบบการจัดการน้ำท่วมของเรายังมีจุดอ่อนทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยอำเภอไชยาก็เร่งทำข้าวกล่องเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแต่คำถามที่น่าสนใจคือมีวิธีอื่นในการช่วยเหลือที่มีประสิทธิภาพมากกว่าไหม อย่างไรก็ตามฝนตกยังไม่มีที่จะหยุดท้องฟ้ามืดครึ้มชาวบ้านกังวลว่าน้ำอาจจะทะลักเข้ามาอีกครั้งโดยเฉพาะหลังจากเมื่อวานน้ำท่วมทะลักเข้ามาอย่างรุนแรงทำให้เกิดคำถามว่า เราสามารถป้องกันน้ำท่วมได้อย่างไรในอนาคตมีวิธีการจัดการน้ำท่วมที่มีประสิทธิภาพมากกว่าที่เรากำลังใช้อยู่หรือไม่มาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ